กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Nian อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Cabin Crew Simulator กันนะครับผม เป็นเกมแนวจำลองการเป็นแอร์โฮสเตสกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะสร้างเที่ยวบิน โคโคเนอร์แอร์ไลน์ จะบินด้วยเครื่องบิน Dash 8 กันนะครับผม Dash 8 ครับ ไปเลย เราบินจากนิวยอร์ก ไม่สิ เราบินจาก RBX ไปนิวยอร์ก มีอาหาร มีน้ำดื่ม จัดไป ค่าเฉลี่ยรายได้ 449 บาท ยืนยัน นี่ อันนี้เป็นสจ๊วตของเราทั้งสองท่าน กดเสร็จแล้วไป แล้วก็สามารถเชิญเพื่อนได้ ไม่เอา สามารถเช่าแอร์อีกท่านหนึ่งได้ เอาด้วย เอาด้วย เพื่อช่วยเรา ถัดไปประตูที่ 10 โอเค เรามาในเมื่อเรามาถึงเครื่องบินของเราแล้ว เราจะต้องบริการลูกค้า ไม่ว่าจะลูกค้าประเภทไหน เราต้องบริการอย่างพรีเมียม เดี๋ยวอันนี้พนักงานของเราเหรอ ทำไมดูน่ากลัวจัง <laughs> สจ๊วต อ้าว เปิดประตูเองเลย <laughs> เริ่มขึ้นเครื่องได้ หรือขึ้นมาเลย ปึ๊บ อ๋อ เอาขนมใส่ไว้ เดี๋ยวกันตก เอาน้ำใส่ ปึ๊บ ปิดไว้ ข้างหลังมีไหม ข้างหลังมีด้วย โอ้โห เยอะเลย ขนมใส่ ปึ๊บ สแน็ค ใส่ไป น้ำใส่ ทำไมเขาไม่ใส่ให้เรา โอ้ มาแล้ว ลูกเรือทั้งหลายยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะไปนิวยอร์กซิตี้กัน กรุณา อย่าเล่นโน้ตบุ๊กและนั่งดีๆ รัดเข็มขัดด้วยนะครับ อย่าเล่นโน้ตบุ๊กกันนะ นั่งดีๆครับ อย่าเล่นโน้ตบุ๊ก
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
คือทุกคนเลยล <laughs> ูกค้า
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
ผู้ โดยสาร อย่า เด็ก น้อยอย่าพิงมันจะขึ้น
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
แล้ว ปิดประตู ปิดสับ อย่าพิง อย่าพิง ไม่เอา ไม่เอา จะขึ้นเครื่องแล้ว ใช่ครับนะครับ เพื่อความปลอดภัย ปิดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมปิดประตูห้องสจ๊วตด้วย เดี๋ยวผู้โดยสารเข้าไปตบ <laughs> ปิดประตูไปเลย โอเค ข้ามรันเวย์ได้ ปึ๊บ มานั่ง
Flight attendants, please be seated for takeoff.
เราจะ take off ต่อไป take off แล้ว ว้าวโอ้สั่นสั่นเครื่องบินสั่น landing ดีไม่ใช่สิขึ้นดีสิลูก อยู่ข้างในก่อน อ่านหนังสือกันอย่างเมามันสองคนนี้ เป็นเครื่องบินที่สั่น โอ้โหขึ้นเอียงด้วย <laughs> สจวตของเรานี่ระดับดาวครึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นแบบว่าสจวตมือใหม่ <laughs> ยังไม่ใช่สจวตมืออาชีพ ขึ้นมาสู่ท้องฟ้า ก้อนเมฆ ไม่หมดเลยแล้วก็สำลี <laughs> เสิร์ฟอาหารได
This is your captain from the flight deck.
้
We have reached our cruising altitude.
ไม่ทราบว่าทานอะไรครับขนม
The flight attendant should start their in-flight service shortly.
โอเค เดี๋ยวเราเสิร์ฟจาก ข้างหลังดีกว่า
Sit back, relax, and enjoy the flight.
ว่า ติดอีกท่านหนึ่งเขา เสิร์ฟจากข้างหน้า ต่อไป ขนม แล้วก็ เป๊ปซี่ ถั่วลิสง เป๊ปซี่ สไปใช่ไหม ใช่
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
ขนม แฟร์
At this time, please ensure your seatbelt is fastened. Thank you.
รู้สึกสจวตบอกให้คาด belt ให้ไว้ เกิดอะไรขึ้นเออสั่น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  สั่นสั่น ใจเย็นนะสั่นสั่นเล็กน้อยสั่นเล็กน้อย โอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้น เครื่องบินระเบิด เครื่องบินระเบิดทำไงทำไง
This is your captain speaking.
ทำไงทำไงทำไงเครื่องบินกำลังจะลงจอด
We have experienced an issue with the aircraft and we are going to make a controlled crash landing immediately.
ทำไงทำไง ทำไง อ๋ออ๋อ
Flight attendants, quickly make sure everyone is in the brace position.
หมอบหมอบ หมอบทุกคนหมอบทุกคน หมอบทุกคนหมอบหนึ่งสั่นหน้าจอสั่นหมดแล้วหน้าจอสั่นหมดแล้ว หมอบหมอบเร็ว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 หมอบหมอบเดี๋ยวตายหมอบเร็วหมอบหมอบหมอบ โอ้โหหมอบหมอบกันดิคุณก็ทำตากันเลยสิทำตากันหน่อย ไปนั่งไปนั่งเราไปนั่งวาร์ปได้ไป โอ้ย เกิดอะไรขึ้น พระพิรัตเข้าใบพัดเหรอ โอ้โห กำลังลงดิ่งพระสุธา โอ้ข้างหน้าอะไรข้างหน้าเป็นป่า เราจะ landing ลงฉุกเฉินแล้ว 1 3 2 1
Brace, brace, brace!
โอ้ยยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิด ยังไม่ระเบิดทุกคนหมอบหมอบดีมากทุกคนหมอบดีมาก
This is your captain speaking.
แล้ว
The aircraft has landed but is on fire and may explode.
เปิดประตูเปิด ประตู ไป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 แล้วไป
Flight attendants, open the boarding door and evacuate all the passengers as quickly as possible.
แล้ว ไปแล้ว ไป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 
Evacuate, evacuate, evacuate!
ออกไปสิ ออกไป มันจะระเบิดแล้ว ไปเร็วไปเร็วสจวตไปสจวตไป สไลด์หนอนลงมาเลย โอ้โห ยืนเศร้าหวาดกลัวกันเต็มเลยทำไมสจวตคุยสจวตยิ้มใหญ่เลย ทุกคนแต่โอ้ยโอ้ก็มีระเบิด เป็นระเบิดแล้วบูมโอ้โหหน้าสั่นเลย เกิดอะไรขึ้น สาเหตุเกิดจากอะไรวะ โอ้เสียงรถหวอมาแล้วมารับแล้วอ้าว เสียงมาแต่รถหวอไม่มา โอ้ยังได้เงินอยู่เนี่ย คุณภาพระดับ 1.6 ดาว 88 เหรียญ การบริการ 4.5 295 มีการโต้ตอบไปถูกช่องถึง 2 ครั้ง ความปลอดภัย 2.5 ลงฉุกเฉิน ผู้โดยสารสูญหายไม่มี รวมทั้งหมด 416 เหรียญ โอ้เยี่ยม อีกตานึงแล้วกัน โอเค เที่ยวถัดไปจะจากนิวยอร์กซิตี้ RBX กลับไปที่เดิม <laughs> ไม่รู้จะเกิดเครื่องระเบิดอีกด้วยหรือเปล่า โอเค เพิ่งเห็นว่าทักษะแค่1ดาวความปลอดภัยดาวครึ่งดาวอีกเหรอโอ้แย่เลยอ่ะ <laughs> ไม่จ้างเช่ามาเลยช่วยได้ดีละมั้ง ไปประตู3ไปเลยโอเคสถานีไปโรบอเซียเนี่ยพนักงานเอาของมาใส่ให้แล้วนี่อะไรนะนี่คือผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมใช่ โอเคเก็บไว้ ให้ลูกโดยสารขึ้นเครื่องได้หลังมีน้ำมีสแน็คอีก2ชิ้น ยินดีต้อนรับสู่ เครื่องบินเนียนๆที่ ระเบิดไปรอบที่แล้วและซ่อมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> โอ้เดี๋ยวมีไม้ด้วยเหรอนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อมี เรียกว่าอะไรอ่ะอินฟลูเอนเซอร์เหรอ กรุณาอย่าเพิ่งเอาดิฉันออกมาเข็มขัดค่าเข็มขัดด้วยครับ
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
อย่าพิงนะอย่า พิงอย่าพิง
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
เดี๋ยวจะ สวดก่อน โดนตบ เช็คเช็คเช็ค
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
ปิดก่อนปิดก่อนความปลอดภัยเดี๋ยว กระเป๋าผู้โดยสารจะตกลงมาใส่หัวผู้โดยสารแทน ปิดไปก่อนโอเค ได้ ตามคัดซีนไปเลย เตรียม พร้อมบินแล้ว
Flight attendants, please be seated for takeoff.
ไม่ โอ้สั่นสั่นสั่นเล็กน้อยสั่นเล็กน้อย สั่นสั่นโอ้โห Take off ได้ไป เล็กน้อยนะ หวังว่าจะไม่เกิดเหตุแบบเมื่อกี้ขึ้น <laughs> กำลัง take off ได้สวยงามรอบนี้ไม่เอียงด้วย ถือว่าทำได้ดีสจวตรอบนี้ ได้บทเรียนจากครั้งที่แล้วไป <laughs> เตรียม เนี่ย เตรียมอาหารให้ผู้โดยสารได้ ชึบโอ เค
This is your captain from the flight deck.
รับเป๊ปซี่
We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly.
แล้วก็ ขนมอะไร เดี๋ยวตัวไว้ข้าง หลังก่อน
Sit back, relax, and enjoy the flight.
โอเค แล้วก็กาแฟ จัดไป แครกเกอร์ นี่ก็แครกเกอร์
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck.
แล้วก็ ปึ๊บ
We've been told by air traffic control to expect some moderate turbulence up ahead.
แครกเกอร์ ก็ ส ไป ซ์
We'll try our best to give you a smooth ride, but expect some bumps over the next couple of minutes.
เป๊ปซี่แครกเกอร์ โอเค นี่คลิป โอ้สั่นแล้วสั่นอีกสั่นอีก ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาให้แล้วนะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปครับสไปกินสไปก่อนนะกินสไปยอมใจก่อน <laughs> เอ้าทำไมไวจัง
This is your captain speaking.
เกิดอะไรขึ้น
We have a fire in the cabin.
เอ้า เฮ้ย
Flight attendants, use your fire extinguishers to put the fire out.
เกิดอะไรขึ้น เอ้า ไฟไหม้เฉยไฟไหม้เครื่องบินเฉยผู้โดยสารใจเย็นนะ ผู้โดยสารโอ้ใจเย็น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 ทำไมไฟไหม้เครื่องบินน่ะโอ้ผู้โดยสารหายไป 2-3 คนนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon.
แล้วส จ๊วตอีกคนหนึ่งหนีไปไหนเนี่ย
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
เอ้า ทำไมรอบนี้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> งงมากจู่ๆก็ไฟไหม้เครื่องบิน เดี๋ยวแต่อย่างน้อยไม่ระเบิดเหมือนรอบที่แล้ว <laughs> ดูแบบทุกคนต่างชิลมากสำหรับไฟไหม้โอเค ทุกอย่างเรียบร้อย
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
ใครขัดดีครับเพื่อความปลอดภัยแต่รู้สึกเมื่อกี้เหมือนจะไม่ปลอดภัยนะ ใครขัดตัวไม่เอียงโอเคครับ ไม่ระบุกนะคะจะลงจะ landing แล้ว ชึบชึบ เล่นโน้ตบุ๊กนะ เอ ยังไม่ดื้อนะพี่ไม่ดื้อไม่ดื้อนั่งได้ โอ้โห ทุกอย่างเรียบร้อยดียกเว้นไฟเมื่อกี้ทำให้ผู้โดยสารหายไป 2-3 คน <laughs> เกิดขึ้นได้อย่างไร รอบที่แล้วเครื่องบินระเบิด รอบนี้เครื่องบินไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ และดูทุกคนนี่คือนิ่งมาก ดูแบบ ไม่ต้องแบบมีเกิด ตกใจเกิดขึ้นอะไรเลย โอ้เล่นโทรศัพท์ด้วย รอแล้วรอแล้วรอ landing ลงกำลัง landing ลงอย่างสวัสดิภาพ โรบอกเซียอยู่ข้างหน้าแล้ว เอาล้อลงแล้ว เป็นตัวในอีก 3 2 1 landing ได้โอ้ เดี๋ยว โอ้โห สั่นถึงสมอง สจวตขับอะไรของสจวตเนี่ย โอ้โห landing ขนาดนี้ ผู้โดยสารก็ยังนิ่งอยู่ โอเค เดี๋ยวแล้ว ในจุดนี้ขออนุญาต skip นะครับตั้งให้ตรงแล้วก็ออกได้ สารประตูที่ 6 เปิดได้โอเคอย่าเพิ่งเปิดห้องสจวตนั่นเดี๋ยวโดนผู้โดยสารตบหัว ลงจอดไม่ดี เปิดให้หมดเปิดให้หมดเดี๋ยวมีคนลืมกระเป๋าไว้ โอเคเรียบร้อยโอ้คุณภาพ 1.6 92 เหรียญ บริการ 4.7 326แล้วก็ให้ของไม่ถูกต้องไป 1 ความปลอดภัย 0โอ้โห ลงจอดแย่มากฉุกเฉินบนเครื่องบินใช่ผู้โดยสารที่สูญหาย 3 คน โดนไฟเผาบนเครื่องบิน ไป 3 คนเลยอ่ะ โอ้รายได้ครบเวลาคูณ 1.06 500 สกายบัค แล้วก็ โบนัสอ๋อยูทูบเบอร์ที่นั่งไม่สบายยากที่ จะหาห้องโดยสารที่กว้างเช่นนี้ ตัวเลือกเมนูเล็กเกินไปแล้วก็อินเทอร์เน็ตไร้สายแย่มาก <laughs> แล้วยังได้โบนัสอีก100โอเคสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชม รับฟังกันนะครับผมจากวันนี้ดวงจันทร์ที่สวยงามพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ